สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพา เพื่อนๆทุกคนมาหยอดเม็ดถั่วฝักยาวนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะหยอดถั่วฝักยาวไว้กินนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวของบ้านไร่วังพยอมแช่น้ำไว้นะคะสองชั่วโมงเม็ดอืด แต่ไม่รู้ว่าเขาจะงอกดีขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเม็ดอันนี้ค้างปีแล้วนะคะ แต่ก็เคยหยอดมาหลายครั้งก็ยังได้ผลอยู่นะคะ ก็จะได้คำนวณดูว่าเมล็ดถั่วของเราที่เราเอาไว้พันเองนี้ เราจะสามารถอยู่ได้นานกี่ปีนะคะ โดยที่เราเก็บในอุณหภูมิปกตินะคะ ใส่กล่องกระดาษเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูการหยอดกันเลยนะคะ เราก็จะหยอดแบบง่ายๆนะคะ ตามสไตล์ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ใส่หลายๆเม็ดไม่เป็นไรนะคะ กันความงอกมากน้อยเราไม่แน่ใจนะคะเราก็จะขุด หลุมไม่ต้องลึกมากนะคะ ขุดแบบนี้เลยนะคะ ขุดให้ระยะหนึ่งฟุตนะคะ เพื่อการปักค้างจะได้ง่ายนะคะ เราก็จะหยอด ต่อแบบนี้เลยนะคะ หยอดใส่สี่เม็ดห้าเม็ดเลยนะคะ เพราะว่าเม็ดอันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่แน่ใจนะคะว่า จะได้ผลขนาดไหนเพราะเม็ดนี้สองปีนี้แล้วค่ะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมขุดหลุมของถั่วฝักยาวนะคะ ได้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบหลุมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหยอดกันต่อนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาใจช่วยบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ แดดร้อนจังเลยวันนี้ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้หยอดถั่วฝักยาว ลง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วบ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตตอนที่เขาขึ้น แล้วนะคะว่าจะขึ้นได้สมบูรณ์ทุกเมล็ด หรือว่าไม่ได้ผลยังไงนะคะ จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกทีนะคะ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ